โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม จี ที เอ fivem อีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ในประเทศ Last City นะครับผมก็เป็นประเทศของพี่หนึ่งสี่หนึ่งสองของเรานะครับผมก็ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อกี่โมงละดูในโทรศัพท์หกโมงยี่สิบเจ็ดนะผมหรือหกโมงครึ่งนั่นเองนะจะหกโมงครึ่งแล้วอีกสามนาทีนะครับก็คนเล่นตอนนี้ประมาณ แปดสิบแปดทับหกร้อยนะผมเพราะประเทศมันเพิ่งรีไปตอนหกโมงนะครับผมก็ ผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วคนก็เริ่มทยอยกันเข้านะครับผมตอนนี้ก็แยกกันเข้าอยู่นะครับ ก็คนประเทศนี้เล่นเยอะมากพอสมควรนะครับผมก็ โอเคเลยเดี๋ยวใส่แว่นเก็บทรงก่อนแล้วกันแสงมันแยงตาเนาะ โรมันนะ อ่ะ โอเควันนี้ก็เห็นอะไรไหมดำๆข้างหลังเนี่ยเห็นปะ น่าจะเห็นกันตั้งแต่เข้ามาแล้วนะครับก็ หรือเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว mod No Night V หนึ่ง นะผมก็ แจก วี สาม ไม่ใช่วันนี้จะมาแจกนะผมก็แจก วี สาม วี สอง ไปแล้วนะผมก็วันนี้จะมาแจก วี สาม เอ้ย วี หนึ่ง เลยแล้วกันนะผมแหมพูดกับวงไปวงมา อ่ะ ตัวท้องฟ้าก็จะเป็นอย่างนี้เห็นป่ะดำๆมีดาวๆเล็กน้อยนะผมส่วนตัว วี สอง เห็นป่ะครับมันจะเป็นดาวเต็มท้องฟ้าเลยเห็นป่ะแล้วก็เป็นสีเทาเนาะ ก็ตัวนี้ผม ถามตรงนะถามว่าได้ไหมลื่นไหมนะผมส่วนตัวลื่นเลยนะครับผมก็ ซี พี ยู จะวิ่งน้อยลงนะผมส่วนการ์ดจอก็วิ่งแค่หกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองปิด VSync ให้ดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดอยู่เนาะมันจะล็อกที่หกสิบเฟรมนะครับเดี๋ยวลองปิดให้น้องๆดูนะครับผมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะไม่เป็นสีนี้วะเอามาเถอะ อ่าแล้วก็ให้เข้ามานี่ครับเห็นป่ะ VSync ตัวนี้ครับกดปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยแล้วก็ enter เลยนะครับ อ่า โอ้โห frame rate จะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ใช่ปะขึ้นมาเยอะเลยนะ อุ้ยถ้ามองท้องฟ้านี่ร้อยสามสิบบวกเลยนะครับผมก็ ใครที่คอมไม่แรงก็ต้องลองเล่น mod นี้ดูนะผมผมแนะนำเลยนะครับ อ่ะส่วนใคร ไม่ชอบหรือ ไม่สนใจ mod นี้ก็ไม่ต้องลงนะผมว่า mod นี้ถ้าลงแล้วเสี่ยงโดนแบนไหมถ้าถามอะเสี่ยงนะครับผมเสี่ยงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวกันไปนะครับผมก็เสี่ยงแน่นอน ก็ประมาณนี้ผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้เลย เอาใหม่ตัด ก็เดี๋ยวขอปิด V เอ้ยผมขอเปิด VSync ไว้นะครับน้องๆขอเปิดแล้วกันนะ <coughs> คลิปมันจะได้ไม่แหลกนะครับเพราะว่าเวลา render ไปมันจะแหลกเนาะโอเคไหมประมาณนี้ อ่ะเห็นปะ ก็เดี๋ยวลองไปขับรถเอ้ยขับรถดูรอบเมืองกันนะครับมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะผมรอบเมืองแล้วก็ลบอะไรไปหรือเปล่าปั๊มน้ำมงน้ำมันนะครับโอเคปะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูดิอัมสองที่ปะ เหมือนเหมือนมันจะทำให้ภาพกากด้วยนะครับผมภาพแบบโลลงอ่ะดูดิผมรู้สึกว่า รถผม รถผมมันแปลกๆไปอ่ะ แล้วก็สีเขียวก็จะกลายเป็นสีอื่นนะดูดิเนี่ย ไม่รู้ว่าไหน AirDrop ประชาชนอันไหน AirDrop แก๊งเลยนะครับ อ่านี่ AirDrop ประชาชนนะครับ อ่า ดูดูดูปะ สวยปะ เป็นไงบ้างครับ ถ้าส่วนส่วนตัวผมว่าสวยเลยนะดูดิ ถ้าคอมไม่แรงเนี่ยรู้สึกว่าลื่นอ่ะแต่ภาพมันก็ มันก็เป็นภาพก็ตามคุณภาพของนี่แหละครับผมก็มันทำให้เราเล่นลื่นขึ้นอ่ะเราก็อย่าเลือกเลยนะครับเพราะว่า เขาปรับมาให้อย่างนี้แล้วอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะเราก็ต้องเล่นอ่ะ ส่วนตัวก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้าใครอยากให้อยากเล่นจริงๆนะผมผมแนะนำ วี สาม ดีกว่านะครับเพราะ วี สาม มันสวยกว่านะแบบ มันท้องฟ้าเป็นสีฟ้าด้วยมันดูดีกว่าแต่อันนี้มันดูแบบ ไม่ค่อยโอเคอ่ะสำหรับตัวผมอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะถ้าแบบเอาแบบไม่อ้อมค้อมคือผมไม่ชอบนะแต่ก็คอมไม่แรงก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับโอเคไหม ก็เดี๋ยวพาไปดูรอบเมืองเลยผมมาดูกันว่ามันจะเป็นนะเป็นยังไงกันเนาะโอเคปะแต่ก่อนจะไปดูนะผมก็ ไปดู ReShade สวยๆที่ร้านนี้ได้เลยนะผมไมโทนะผมไปดูกัน ไปใครที่กำลังมองหา mod หรือ ReShade ที่คนดังนิยมใช้กันเยอะๆนะผมในราคาไม่แพงมาก ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมารีวิวหรือแนะนำร้านขาย mod หรือตัว ReShade นั้นๆนะผมที่คนนิยมใช้กันเนาะ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ description ให้น้องๆนะผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้ description นี้เลยก็สามารถเข้ามาติดต่อซื้อขายได้แล้วนะผม หลังจากที่เข้ามาแล้วผมชื่อร้านชื่อ ไมโท ReShade นะผมก็ ชื่อร้านโอเคนะผมไม่แย่นะผมผมชอบชื่อร้านนี้มากนะครับ ส่วนใคร เข้ามาแล้วผมก็กดรับยศตรงนี้ได้เลยนะผมแล้วก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับให้น้องๆทักหาพี่คนนี้ได้เลยนะครับผมหากใครดูแล้วสนใจ mod หรือ ReShade ตัวไหนก็ทักหาพี่เขาได้เลยนะครับ ราคาก็มาดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับน้องๆเห็นปะ มันจะมีตั้งแต่ ReShade วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ ยัน วี ห้า เลยนะครับเห็นไหม ราคาก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาททุกอันนะผมก็ ReShade วี หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหม อ่ามันก็จะมีความแตกต่างแยกกันไปนะครับเห็นปะ ส่วน วี สอง ก็จะต่างกันไปนะผมสีอาจจะสดขึ้นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะผมน้องๆก็ลองซื้อไปเล่นดูได้นะครับผมประมาณนี้เลยเห็นปะ อันนี้คือภาพเขาปรับภาพไฮนะครับน้องๆเห็นปะ นะครับนี่อันนี้เป็น วี สาม นะครับเห็นไหม อ่าภาพมันก็จะแตกต่างกันนะครับคืออันนี้พี่เขาปรับภาพไฮนะครับ ราคาห้าสิบเก้าบาทจริงๆนะครับผมสนใจอยากเล่นภาพสวยๆนะครับผมก็อันนี้เลยส่วนตัวนี้เป็น วี สี่ ผมคือ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้นะครับ ก็คือผมใช้ตัวนี้อยู่เนาะ ปรับภาพไม่สูงมากผม แต่ถามว่าไม่สูงสวยไหม โคตรเอาเรื่องเลยผม อันนี้เป็น วี ห้า นะครับผม อ่า ใครที่ชอบตัวไหนผมก็เข้ามาหา Discord เนี่ยผมแล้วก็ทักพี่เขาไปได้เลยนะผม ผมรับประกันตรงนี้ได้เลยว่า ราคาถูกไม่แพง และสมกับเป็นราคาที่คนอยากเอาไปลองใช้กันดูผม คือแบบมันถูกอะ่ะ ใครจะไม่เอาอ่ะ ราคาประมาณเกือบหกสิบบาท แต่แลกกับภาพสวยๆ มันเล่นในคอมเราถาวร อ้าว เป็นใครจะไม่เอา ใช่ไหม เอากันทุกคนแหละครับผม ส่วน mod ไอท้องฟ้าหรือเปล่าเนี่ยน่าจะยังไม่มานะครับผม อ่า และตัว ReShade ที่ลงนะผมจะเป็น ReShade เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดสอง นะผมก็ใครโหลดไม่เป็นก็โหลดที่ใต้นี้ได้เลยนะผมเป็นป้าเขาจะทิ้งไว้ให้นะ พี่เขาทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผม อ่า แล้วทีนี้ก็ทักไปนะผม ก็นี่เลยประมาณนี้ผมถ้าใครสนใจจริงๆนะผมก็ทักไปหาพี่เขาได้เลยผมพิมพ์ไป พี่ครับผมสนใจอยากติดต่อก็ตรงนี้ผมร้านขาย ReShade หรือ mod ต่างๆ ราคาถูกไม่แพงมากต้องร้านนี้เลยครับผม ไมโท ReShade ครับผม ขอบคุณครับ จึงโอเคผมพอโหลดจากตัวไฟล์ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือลิงก์ mod นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับผมเห็นเปล่าเป็นตัวไฟล์เหมือนทุกๆคลิปเลยนะครับ ก็ให้น้องๆคลิกขวานะผมแล้วก็แยกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับผมแล้วก็รอสักครู่นะผมมันจะให้ตัวโฟลเดอร์ของไฟล์นั้นมานะผมแล้วก็ให้น้องๆดึงมา เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะผมไม่ต้องดึงก็ได้นะกดคลิกเข้าไปนะผมแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีนะครับผมแล้วก็เห็นคำว่า Citizen แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นให้น้องๆคัดลอกอันนี้ให้หมดเลยผมคลุมดำให้หมดเลยผมคลิกขวาแล้วผมแล้วกดคำว่าคัดลอกหรือคัดก็ได้นะครับ แนะนำให้กดคัดดีกว่าครับผมเวลานี่มันจะได้หายไปเลยเนาะโอเคกากไปได้เลยนะผมหน้านี้แล้วให้น้องๆหาตัว FiveM นะผมหรือตัวเกมนั่นเองนะครับให้คลิกขวานะผมแล้ว Open Application File อะไรพวกนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมเปิดไฟล์เกมมานะผมแล้วก็เข้าไปที่ตัวหอยทากได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นหาคำว่า Citizen นะผมอ่าแล้วให้น้องๆคัดลอกอันนี้ครับกดลบออกได้เลยครับผมลบออกได้เลยนะอ่ากดลบออกได้เลยแล้วจากนั้นให้คลิกขวาแล้วก็กดวางตรงนี้เลยนะครับอันที่เราคัดมาหรือ Copy มานะครับผมหลังจากนั้นรอสักครู่นะผมก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่พอเสร็จแล้วอ้าวโทษทียังไม่เสร็จนะผมรอแป๊บนึงนานจังอะคอมไม่แรงหรือเปล่าเจ้าจ๊อบ อ่ะพอเสร็จแล้วผมก็จะมาอยู่ในนี้ผมให้น้องๆเข้าเกมได้เลยนะครับผมก็ส่วนตัวนี้ใครไม่สนใจก็ลบได้เลยนะครับผมโอเคผมขอลบเลย ก็สอนเร็วไปหรือเปล่าผมถ้าสอนเร็วก็ต้องขออภัยผมก็ผมสอนอันนี้มาเยอะแล้วนะก็ไปย้อนดูหรือ ย้อนดูบ่อยๆผมน่าจะทำเป็นๆแล้วนะครับโอเคไปดูคลิปต่อเลย เออคุณดูผมก็ลืมบอกไปนะครับผมใครที่สนใจอยากเข้าแก๊งผมนะผม เอ็น จี ยู นะผมหรือชื่อเต็มว่า Never Give Up นะผมก็ มาสอบแล้วลงประเทศ Last City ได้เลยนะผมก็ผมเอ่อรับสมาชิกเข้าแก๊งอยู่นะผมก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นครอบครัวนะครับผม เอ็น จี ยู เนาะ Never Give Up นะผมก็คือความหมายคืออย่ายอมแพ้นะผมก็ เราไม่เก่งอยู่แล้วอ่ะใช่ปะล่ะก็ตามนั้นนะครับ ใครสนใจให้ผมเข้ามาได้ผมแล้วก็บอกแล้วก็พิมพ์ว่ามาแล้วก็ทักมาหาผมก็ได้ในดีสหรือว่าคอมเมนต์บอกผมเลยผมว่าจะเล่นเนาะ แต่ต้องสอบนะครับผมไม่สามารถแบบ ดัน whitelist ให้หรือให้ whitelist ฟรีได้นะครับผม อ่ะ นี่ฮะ นอกเรื่องมาพอแล้วอันที่ในเมืองก็จะประมาณนี้เห็นปะอ่าดูดิดูดิอุ้ย ต้นอะไรวะเนี่ยสวยวะ ดูดิเห็นว่าในเมืองอะ ไม่รู้ว่าลบปูนหรืออะไรหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าทำงานดำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวขับไปดูปูนกันดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าลบอะไรบ้างผมใครรู้หรือเห็นอะไรที่มัน ไม่เหมือนเดิมผมก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมส่วนพวกเสาไฟอะไรอยู่ครบนะแต่พวกป้ายตรงถนนนี่ไม่เห็นมีเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันลบอะไรไปบ้างนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมผมก็มาจากเขาอีกทีนึงนะครับก็มันเป็นมอดแจกฟรีนะผม โอเคปะ หรือถ้าซื้อกันต้องขออภัยนะผมก็ผมเอามาจากเอามาฟรีจริงๆ จะพูดโกหกก็ไม่ได้นะครับผม น่าจะพวกป้ายหายไปหรือเปล่าวะไม่เห็นป้ายแบบเป็นเสาตรงนี้เลยแบบตึ๊ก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 อะขอเข้าใจปะ เออน่าจะป้ายพวกนี้หายไปผมลบสิ่งไม่จำเป็นออกนะครับเหมือนกันเลยฮะมันน่าจะเหมือนกันทุกตัวนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูนี่ โอเคครับผมส่วนพวกสายไฟคือ สายไฟยังอยู่นะครับพวกไอเสาไอที่ไม่ใช่สายไฟเดี๋ยวไอตู้ไฟนะครับผมที่แบบจกอะไรเงี้ยส่วนปูนนะผมอยู่นะครับ อ่าแนะนำมอดตัวนี้นะครับผมปูนคืออยู่นะ อ่าคือปูนอยู่ สายไฟอยู่นะครับแล้วก็ นี่ครับปั๊มน้ำมันก็อยู่นะครบเลย แต่ถ้าพวก วี สอง หรือเปล่านะ วี สอง หรือ วี สาม นี่แหละหรือว่าทั้งสองอันนั้นเลยมันลบทั้งปั๊มน้ำมันลบทั้งเอ่อปูนสายไฟเลยนะครับไม่สามารถจกได้นะ ก็มอดตัวนี้ผมใครอยากได้นะผมคอมไม่แรงอยากจกปูนได้ด้วยนะผมแถมยังจกปูนได้จกสายไฟได้เติมน้ำมันได้นะครับก็ มอดตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แนะนำให้มาดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ก็ เออขนาดนะครับผมก็ไม่เยอะมากนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับเอ่อเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนึงนะ ไม่กี่จิกเนี่ยไม่ถึงจิกด้วยอะไม่ถึงจิกนะครับ ประมาณนี้เลยนะผมในเมืองนะก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า ผมก่อนจะจากกันไปผมคลิปนี้ใครชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ขออภัยนะผมที่หายไปนานเนาะเอิญมีแบบติดธุระ โอ ซี นิดหน่อยนะผมนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะกลับมา stream เหมือนเดิมนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก่อนจะถึงวันเกิดนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ผมก็ ขอให้ถึง ห้าร้อย sub เร็วๆนะผมหรือถึง หนึ่งพัน sub เลยก็ได้นะครับก็ ผมจะได้ผ่านกฎหรือสร้างรายได้ได้เหมือนคนอื่นเขานะครับโอเคไหม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบเลยนะผมก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ